ว่ายน้ำวันไหนครับ
สวัสดีครับพบกับครูพิมดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง
ที่ไหนครับ ไม่ใช่อยู่ไหนครับ
YouTube CaptMod Channel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างในนะครับบรรยากาศด้านด้านในนะครับหลังจากที่
อ่ะโอเค วันที่ยี่สิบสามไม่เป็นไรนะครับแต่วันที่ยี่สิบห้าว่ายน้ำนะครับ
อ่าพาน้องชายมารายงานตัวนะครับ
ก่อนที่
อันนี้ก็จะเป็นจุด
เรามายืนตรงนี้
พักคอยผู้ปกครอง
หมายความว่า
นะครับ
เราต้องนุ่งกางเกงว่ายน้ำให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยก่อนที่จะผ่านจุดคัดกรอง
ก็จะมีของขายนะครับของที่ระลึก นะครับ อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับ
แล้วก็ใช้กางเกงกีฬา นะครับขาสั้น
อันนี้สำหรับ <coughs> การรายงานตัวของบชนนะครับแล้วก็บชกนะ
นุ่งทับมา นะครับ เสร็จแล้วผ่านจุดคัดกรอง
นะครับ
ลงทะเบียน
อันนี้เป็นสถานที่รายงานตัวนะครับ
ก่อนขึ้นสระเราก็ลงไปถอดกางเกง นะครับทุกคนทราบ อย่าให้ รู้ว่าเห็นว่าใครไม่นุ่งมานะครับ เพราะว่าได้ชี้แจงไปแล้ว หลังจากที่ว่ายเสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย หรือถ้าไม่เปลี่ยนก็นุ่งเกงขาสั้นทับให้เรียบร้อย
โอเคครับ พบกันในอี
ก่อนที่จะออกจากสระ
พี หน้านะครับสวัสดีครับ